ร้านอุมมีช็อปสนับสนุนให้มุสลิมะมั่นคง มั่นใจในหลักการ
ได้ยังวะเมื่อยแล้วเว้ย
หนึ่งสองสาม
ไหนมาดูดิ
อ้าวพอดีเลย
เฮ้ย
<laughs> ลงตัว
มาได้ไงเนี่ยบัง
ก็ตามโพสต์เมื่อกี้นี่มาไงพอเห็นปุ๊บก็มาเลยเนี่ย เข้าเรื่องเลยนะ มีให้ยืมสัก10,000 นึงไหม
ฮะ คือเข้ามาก็ยืม
เห็นกินหรูอยู่สบายน่าจะมีเงินแล้วนี่ก็ไปเข้าคาเฟ่ทุกวันเลยมีเงินแน่ๆเลย
ก็ที่ผมทำงานหนักทุกวันน่ะก็จะได้มีเงินเก็บไว้ใช้ชีวิตในแบบที่อยากเป็นไง ไม่ได้มีไว้ให้ใครยืมสักหน่อย
จิตใจดำขนาดนี้ เลิกคบดีกว่ามั้ง
ถ้าอยากคบกันไปนานๆก็ ผมขออนุญาตไม่ให้ยืมนะบัง ไปเถอะวะ อยู่กินก็คงไม่อร่อยแล้ว
5,000 5,000 7,000
อ่ะบัง
อะไรเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย
ฉันให้บังยืมนะ แต่ก็อยากให้บังช่วยเซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรนิดนึงอ่ะ
มันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ยนี่เรารู้จักกันตั้งแต่มหาลัยนะเว้ย20 กว่าปีนี่มันไม่ทำให้เราไว้ใจกันเลยเหรอนี่แกไม่รู้จักฉันเหรอวะ
เรื่องเงินอ่ะมันไม่เข้าใครออกใครนะบัง ทำสัญญาไว้สักหน่อยเหอะฉันโอนให้เดี๋ยวนี้เลยแค่ให้บังเซ็นเนี่ยอ่ะ ฉันโอนให้เลย พร้อมเพย์ใช่ป่ะ อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้ว
แป๊บนึง
เข้ายังอ่ะ
มาละ ขอบใจแกมากนะ ช่วยฉันมาตลอดเลยขอบใจจริง
เฮ้ยบัง ยังไม่เซ็นนี่ บัง กรรมกร
เออรอชิดี้เป็นไงสบายดีนะ
เออบังคือ
ไอเดือนหน้าเนี่ยเห็นรุ่นพี่เขาทักมาบอกว่ามีงานเลี้ยงคืนสู่เหย้าอ่ะไปด้วยกันป่ะ ก็ชวนแกด้วยนี่
ฉันก็ไม่ได้ติดอะไรนะ บัง คือฉันเนี่ย
เดี๋ยว โทรอะไรตอนนี้เนี่ยฮัลโหล เฮ้ยคุยได้ เออว่างอยู่ว่างอยู่ว่างอยู่เออว่าไง เฮ้ยจริงเหรอ โอ้โหไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย
จะทวงก็ไม่กล้าทวง มันเขินยังไงก็ไม่รู้อะ สรุปใครเป็นเจ้าหนี้เป็นลูกหนี้กันแน่วะเนี่ย
ก็ข้าบอกแล้วไงว่าอย่าให้ยืมตั้งแต่แรก อยากได้คืนก็ต้องกล้าทวงของแบบเนี้ยด้านได้อายอดเว้ย
มีวิธีไหนบ้างวะเนี่ย ถ้า โพสต์ลงโซเชียลได้ป่าวะ
เฮ้ย กฎหมายบอกว่า ห้ามประจานห้ามข่มขู่ห้ามใช้ความรุนแรงห้ามทำร้ายร่างกายห้ามทำลายทรัพย์สินของลูกหนี้ให้เกิดความเสียหายและห้ามเปิดเผยเรื่องหนี้ของลูกหนี้ต่อผู้อื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง
เฮ้ย อย่างนี้ลูกหนี้ก็สบายอะดิ แล้วเจ้าหนี้อย่างข้าทำอะไรได้บ้างวะ
ใครโทรมาแต่เช้าเนี่ยบัง
เออว่าไง
จ่ายหนี้ผมมาเลยนะบัง
นี่แกจะทวงกันตรงขนาดนี้เลยเหรอวะ
ก็นั่นเป็นเงินผมอ่ะทำไมผมต้องอายอ่ะ คนที่ยึกยักแล้วก็ไม่ยอมจ่ายอย่างบังมากกว่าที่ควรอายอ่ะ
ไอ้สาระงี้
จ่ายหนี้ผมมาเลยนะบัง
เฮ้ย กฎหมายเจ้าหนี้เนี่ยเขาให้ทวงได้แค่วันละครั้ง นี่ไม่กลัวโดนค่าปรับ100,000เหรอ
เพื่อนยืมเพื่อนเนี่ยมันไม่อยู่ในข้อกฎหมายนั่นเว้ย คิดจะเป็นหนี้เนี่ยก็หาศึกษาดูบ้าง
ใครเพื่อนแกวะฉันรุ่นพี่แกไม่หนีไม่จ่ายเว้ยอยากได้ก็ไปฟ้องเอา
ป๋าเสร็จยัง ป๋า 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 ป๋าช่วยด้วย มีใครอยู่ได้ไหมช่วยด้วยป๋า
ผมได้ข่าวมาว่า พ่อของบังดี้เนี่ยต้องทำบอลลูนหัวใจนะ
แล้วไงนั่นมันเงินเก็บเยอะจะตายจะไปซีเรียสทำไมวะ
เข้าโรงพยาบาลทีนี่ค่าใช้จ่ายมันสูงนะบัง ผมว่าบังรีบๆคืนเงินเขาไปเหอะมันจะได้จบๆท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยเคยกล่าวไว้ว่าวิญญาณของผู้ศรัทธาเนี่ยจะถูกกักไว้โดยจะยังไม่ได้รับรางวัลความดีที่กระทำไว้จนกว่าหนี้สินของเขาเนี่ยจะได้รับการชดใช้ เกิดบังตายไปก่อนจะใช้หนี้เนี่ยบังจะทำยังไงนี่มันเรื่องใหญ่นะบัง
แกจะแช่งฉันทำไมวะ
ผมไม่ได้แช่ง แต่ว่า คนที่หยิบยื่นความช่วยเหลือให้บังตอนที่บังเดือดร้อนเนี่ยกัลยาณมิตรแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้หากันง่ายๆนะ แต่เมื่อพอบังหาเจอแล้วเนี่ย บังก็ควรจะรักษาเขาไว้ ไม่ใช่ไปผลักไสเขาออกจากชีวิตด้วยการไปเบี้ยวหนี้เขาแบบเนี้ย
เออ ฉันจัดการเอง เลขบัญชีฉันก็มีแล้วจะพามอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะ
ผ่าตัดคราวนี้ใช้เงินตั้ง300,000จะเอาจากไหนมาเนี่ย
นี่บัง ตอนนี้พ่อของบังดี้เนี่ยเขาออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ ได้ข่าวมาว่าการผ่าตัดเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีเลย
ก็บอกแล้วไอ้ดี้มันมีเงิน แค่ค่าผ่าตัดเนี่ยขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก
เฮ้ยแต่ว่าที่เขามีเงินพอผ่าตัดเนี่ยก็เพราะว่ามีคนบริจาคให้เขาต่างหากล่ะ
จริงเหรอวะ คนหน้าบางอย่างมันนะกล้าโพสต์รับบริจาคด้วยเหรอ
นี่เจ้าตัวเขาไม่รู้เรื่องเลยนะ ที่ได้ยินมาว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็มีคนเอาเลขที่บัญชีของเขาเนี่ยไปโพสต์บริจาคให้เฉยเลย นี่บังก็ยังหาอยู่เลยนะว่าใครคือคนดีคนนั้นน่ะ